เหมือนมีตัวขยับครับ ตีนอื้อหือกัดแล้ว อือ ตัวสวยด้วยครับ สองไม้โดนเลยครับ พอดีขับผ่านแล้วเห็นเห็นมันมีตัวขึ้นจิบอะครับ นี่ครับ สายพอใช้ได้เลยครับ เดี๋ยวให้ดูเหยื่อนะครับ เหยื่อเป็นกบยางแก้คันจิ๋วนะครับรุ่นเด็กตกปลาสีดำครับ ยังไงก็ฝากผลงานของผมไว้ด้วยนะครับ กับผลงานกบยาง กบยางแก้คันกัดมันทุกตัวสุดยอดมากๆครับขอบคุณครับ